คุณผู้ฟังค่ะโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนจังหวัดเชียงราย วันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันนะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2545 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่ป่าต้นน้ำบริเวณดอยเกี้ยซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำแม่ก่อนตำบลห้วยชมพูนะอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายก็ได้พบว่าพื้นที่ป่าเนี่ยถูกบุกรุกแผ้วถางเป็นบริเวณกว้างจำนวนหลายพันไร่บางส่วนของพื้นที่มีการปลูกพืชเสพติดและก็เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังจังหวัดเชียงรายทำให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคงของประเทศทั้งทางด้านทรัพยากรป่าไม้ดินและน้ำและก็ความมั่นคงทางด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะนอกจากนี้ค่ะการที่ป่าต้นน้ำเสื่อมโทรมส่งผลให้ปริมาณและคุณภาพน้ำในลำธารเนี่ยลดลง ลำน้ำต่างๆเกิดการตื้นเขินส่งผลกระทบแก่ราษฎรที่ทำการเกษตรกรรมรายได้ไม่เพียงพอราษฎรมีคุณภาพชีวิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนขึ้นมานะคะโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรควบคู่ไปกับการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารโดยให้คนอาศัยอยู่กับป่าได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนและยั่งยืนตลอดไปนั่นเองค่ะ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 จนถึงปัจจุบันโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริมาโดยตลอดทั้งทางด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะโดยได้มีการน้อมนำเอาพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ว่าคนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนป่าให้ประโยชน์กับคนและคนปกป้องป่ามาสู่แนวทางการปฏิบัติในพื้นที่สถานีอย่างจริงจังค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางสถานีก็ได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ทั้งเป็นแหล่งจ้างงานแหล่งศึกษาดูงานแหล่งฝึกปฏิบัติการปลูกและดูแลพืชผักผลไม้การสาธิตการปลูกพืชเมืองหนาวแล้วก็การให้ความรู้ด้านต่างๆโดยเฉพาะการปลูกกาแฟอาราบิก้าใต้ร่มไม้ใหญ่ให้แก่ราษฎรในพื้นที่โครงการจนสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งจากเดิมค่ะ จะมีรายได้ 50,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปีปัจจุบันนี้นะคะราษฎรบ้านปางขอนมีรายได้เฉลี่ยแล้วเนี่ย 280,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปีทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพียงพอต่อการเลี้ยงครอบครัว ขณะเดียวกันค่ะทางสถานีก็ยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ราษฎรในพื้นที่โครงการเป็นเครือข่ายด้านการอนุรักษ์เฝ้าระวังประสานงานในการหยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่าแล้วก็ยังได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูป่าทำให้สภาพป่าต้นน้ำบริเวณพื้นที่ของโครงการคงความอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งน้ำเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรและด้านสาธารณูปโภคค่ะ นอกจากนี้นะคะทางสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนยังได้มีแนวทางที่จะส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในชุมชนโดยพัฒนาพื้นที่โครงการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนื่องจากบ้านปางขอนมีธรรมชาติที่สวยงามนะคะมีต้นนางพญาเสือโคร่งมีกาแฟอาราบิก้ารสชาติอร่อยนุ่มละมุนซึ่งเกิดจากการส่งเสริมการปลูกกาแฟของสถานีนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแนวทางที่จะส่งเสริมและสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับราษฎรในการปลูกผลไม้ยืนต้นอย่างเช่นท้อบ๊วยแมคคาเดเมียนัทเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แก่ราษฎรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ